ต้องรู้ว่ามารับบทคู่กันรู้สึกยังไงบ้าง
เขินเขินเขิน
จะเลือกเสื้อผ้าหรือชุดแบบไหนให้ใส่คะ ชุดว่ายน้ำไปเลยจบ
ก็แบบ จุดเหมือนของตัวเองกับตัวละครคืออะไรคะ
สาวน้อยเป็นกระต่าย
หน้าดุดูเป็นมือตบเป็นตัวตึง
สวัสดีค่ะเมย์นะคะรับบทเป็นจัตวาค่ะ
สวัสดีค่ะคริสตินค่ะรับบทเป็นโฟร์ ค่ะวันนี้เราสองคนก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะจากแฟนๆ
คำถามแรก ครั้งแรกที่เจอกันแล้วต้องรู้ว่ามารับบทคู่กันรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขิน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 
เรารู้สึกว่าเราเล่นกับเขาแล้วแบบ connect กันรับส่งกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจุดเหมือนของตัวเองกับตัวละครคืออะไรคะ
พี่โฟกัสไหม
หน้าดุดูเป็นมือตบเป็นตัวตึง มองอะไรวะ ภายนอกอะเรามีความเหมือนกันนะแต่ภายในก็จะแบบว่าพี่โฟเขาจะมีความแบบเข้มแข็งมากกว่าคริสตินค่ะ
อืม คล้ายๆกันค่ะรู้สึกว่า character ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกับจัตวา feel แบบสาวน้อยเป็นกระต่ายเป็นแบบเป็น <laughs> feel นั้นแต่ว่าแบบอย่าง detail ภายในอะค่ะของเมย์กับจัตวาก็อาจจะแบบแตกต่างกันจุดเหมือนก็คือ character คิดว่าข้อดีอะไรที่ทำให้ได้รับเลือก
ตอบแทนกันไหมแบบ
เออได้ได้ได้
ทำไม ก็เขาเหมือนจัตวาไหมล่ะเหมือนเนาะเหมือนปะแบบเหมือนนะแล้วจับผมเขาทำไม
คิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเนาะพวกเหตุผลอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วย appearance เขาก็เหมือนพี่โฟจริงๆแบบถอดมาจากนิยายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เนี่ย
ผมตึงก่อนครับ
<laughs> ก็พี่โฟมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะแบบ factor นี้แหละที่ทำให้เขาได้รับเลือกเป็นพี่โฟค่ะ
คำถามต่อไปนะคะพวกพี่ๆมีศิลปินหรือนักร้องที่ให้เป็นไอดอลของตัวเองไหมคะ
มีไหม <laughs> ชอบ Taylor Swift เป็นการส่วนตัวค่ะ <laughs> เพราะว่าเอิญชอบจินตนาการเขาที่ ทั้ง experience แล้วก็แบบทุกๆอย่างที่กลั่นกรองออกมาเป็นเนื้อเพลงเป็นดนตรีเป็นเรื่องราวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแมวตัวเองเป็นไอดอลตัวเอง ได้เหรอ
ถ้าจับอีกฝ่ายแต่งตัวไปเที่ยวด้วยกันได้จะเลือกเสื้อผ้าหรือชุดแบบไหนให้ใส่คะ
ไปไหนก่อน
เอาไปห้างปะอะเมย์จะให้คริสใส่สเวตเตอร์แล้วก็กางเกงยีนแล้วก็ผ้าใบ แล้วก็
เหมือนที่แต่งอยู่ตอนนี้
<laughs> แล้วก็แว่นเออ
เธอก็ต้องจับเธอแต่งแบบนี้ป่ะเพราะเธอก็แต่งแบบนี้ถ้าไปห้างอ่ะจะให้เป็นสาว Y2K ทูใจก็ไม่ใช่ป่ะจะไปห้างก็แบบ
เออก็ชุดว่ายน้ำไปเลยจบ
อืม คิดว่าอะไรคือ biggest challenge ที่มารับบทนี้ค่ะ
คิดว่าอะไรคะ
เป็นบทที่ค่อนข้างใหม่
ใช่ใช่
สำหรับคริส เพราะว่ามันเป็นแบบ GL series เนาะแบบมันก็มีความ challenge เยอะอะค่ะอืม
เราต้องทำการบ้านเยอะไม่ใช่แค่ตัวของบทหรือว่า character แต่เป็นแบบ industry โดยรวมด้วยอะ
อืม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 
ว่ามัน work ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ความประทับใจที่นักแสดงมีต่อกันนะคะไม่รู้สึกว่าพี่คริสเป็นคนที่ รับฟัง พูดอะไรไปเขาฟังเขา เขาแบบว่า คิดแล้วก็แบบคุยกับเราอะไรเงี้ยมัน
อืม
รู้สึกว่ามันลิงก์กันได้ดี
ใช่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 เรารู้สึกว่าเราทำงานกับหลายๆคนมาเมย์ก็จะเป็นอะไรที่เขาไม่เคยไม่รับสายเราเลยนะเราโทรไปเขารับตลอดนอกจากเขาทำงานแล้วเขายุ่งเขาจะรับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เวลามีเรื่องมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบภายในที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้หรือจะแม้กระทั่งกับเรื่องอื่นๆใดๆก็เป็นที่ปรึกษากัน
รู้สึกว่าเขาเป็นแบบ supporter ที่ดีมากแล้วก็แบบทำงานด้วยง่ายมากเออใช่
เธอเหมือนกัน What
What scene is your favorite? The moon scene.
the moon part for her the moon
<laughs> ใช่ For me, I like the moon part the most because it illustrates how she cares for me. She didn't say anything, but she act the right way
อืม
by giving me the moon,
yeah
giving me the moment and kiss me. That's why I like the most.
ซีนไหนดีอะ
ไม่รู้ชอบซีนไหนล่ะ
I like every scenes, but maybe my favorite scene is like the opening scenes of four because I don't know, like when I see my
The one in the bathroom.
yes, like when I see myself, I was like,
I'm so cool. It's like that.
yeah, I'm so cool. Like, oh my God, who is she? Like, wow, okay, okay, yeah.
ถ้ามีพลังวิเศษเหมือนในเรื่องอยากทราบว่าจะเลือกอะไรระหว่างมองเห็นอนาคตกับย้อนเวลา ก็ยังจะเลือกย้อนเวลาเหมือนที่จัตวาเป็นค่ะ มันมี moment ที่เรา คิดอะไรไม่ถี่ถ้วนมันจะมีอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เป็นคนที่
เข้าใจเข้าใจ
อยาก correct
เข้าใจเข้าใจ
mistake นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจตอนแรกเราอ่ะมันมีคนนึงมาถามเรา
อืม
แล้วเราตอบไปว่าเราเลือกที่จะไปอนาคต
อือฮึ
ณ moment นั้นแต่ถ้าถามเราวันเนี้ยเราขอเลือกที่จะย้อนเวลา
เพราะว่า
ได้ พอณวันเนี้ยค่ะมันก็มีเหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่า จริงๆถ้าย้อนกลับไปได้ก็ดีเหมือนกันอยากย้อนกลับไป
อืมใช่ใช่
แก้ไขในสิ่งต่างๆที่มัน มันควรจะเป็นควรจะแก้อะไรเงี้ยค่ะหรือแบบย้อนกลับไปเพื่อ
อืมใช่
save บางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นในอนาคตอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
คำถามสุดท้ายจากคุณม่อนนะคะนักเขียนเรื่อง Reverse for You ค่ะมา คิดว่าตัวเองมีส่วนเหมือนและส่วนที่แตกต่างกับตัวละครที่ได้แสดงยังไงบ้างคะ
อันนี้คำถามคล้ายๆกับ
อันแรกๆเนาะ
แต่ว่าเราอยากถามคำถามนี้กลับคืนสู่คุณม่อนว่าคุณม่อนมองเพราะเขาเป็นคนที่จินตนาการตัวละครสองเป็นคนสร้าง
เออใช่ เขาเป็นคนสร้างเออ
สองตัวละครเนี้ยขึ้นมาเราก็อยากจะถามคุณม่อนว่ามีความคิดเห็นยังไงกับจัตวาคนนี้และพี่โฟคนนี้คะว่าแบบสิ่งที่คุณม่อนแบบเขาได้อยู่ในหัวของคุณม่อนอะ
มันตรงไหม
ออกมาไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่กันเชียว
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะ ใช่
ฝากถามกลับไปสู่คุณม่อนค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าแบบคุณม่อนถามเองก็คือจะตอบว่า appearance กับ ความคิดความอ่านของจัตวาเนี่ยค่ะก็คล้ายๆของเมย์จะมีแค่เรื่อง background อะไรเงี้ยที่จะแบบ
อืม
ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ต้องศึกษาตรงนี้ของจัตวาเพิ่มแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆออกมาก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ ใช่เหมือนกันค่ะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันรู้สึกว่าภายนอกก็คือแบบอ๋อโอเคเราเหมือนกันมากเลยนะโฟแต่แบบภายในก็แบบไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ของพี่โฟล่ะอืม อืมใช่ก็ต้องไป work กันแหละอืม
ใช่ใช่ใช่ทำกันบ้าน
ใช่ค่ะประมาณนั้น ค่ะ ค่ะพวกเรานักแสดงจากเรื่อง Reverse for You ดาวบริวารนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามแล้วก็ feedback กันมานะคะ
เยอะมาก
เออใช่ถ้า
ตื่นเต้น
อยากเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์
ค่ะ
Reverse for You ดาวบริวารของพวกเราด้วยนะคะสามารถติดตามได้ที่Kantana Motion Pictures ทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ